สวัสดีครับ ผมธเนศ เฮงตระกูลศิลป์จาก CPD Tutor นะครับ สำหรับเรื่องที่จะมาเรียนกันนี้ คือเรื่องมาตรฐานการรายงานทางการเงินสำหรับกิจการที่ไม่มีส่วนได้เสียสาธารณะ หรือที่เรารู้จักกันในนามของ TFRS for NPAE นะครับ ก่อนที่จะมาเข้าบทเรียนกันเนี่ยทาง CPD Tutor เนี่ยก็จะต้องขอแจ้งว่าทางทีมงานของเราเนี่ยได้มีความตั้งใจที่จะทำบทเรียนนี้ขึ้นมาจริงๆนะครับ เนื่องจากเห็นว่ามาตรฐานการรายงานทางการเงินฉบับนี้เนี่ยมีความสำคัญและก็เกี่ยวข้องกับคนส่วนใหญ่นะครับในประเทศไทย ซึ่งจากการสำรวจเนี่ยพบว่ากว่า 90% เลยทีเดียวที่บริษัทในประเทศไทยนั้นเข้านิยามขอบข่ายของบริษัทที่เป็นกิจการที่ไม่มีส่วนได้เสียสาธารณะหรือว่า NPAE ดังนั้นเนี่ยจึงเป็นหน้าที่ของผู้ทำบัญชีแล้วก็ผู้สอบบัญชีทุกท่านนะครับที่จะต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับเนื้อหาของมาตรฐานการรายงานทางการเงินฉบับนี้นะครับเพื่อที่จะทำให้งบการเงินหรือว่ารายงานทางการเงินที่พวกเราเหล่านักบัญชีหรือว่าผู้สอบบัญชีเนี่ยจัดทำขึ้นมาเนี่ยเป็นไปตามมาตรฐานการรายงานทางการเงินแล้วก็สามารถนำมาเปรียบเทียบกับ บริษัทอื่นๆได้นะครับเพื่อพัฒนามาตรฐานของวิชาชีพบัญชีของประเทศไทยต่อไปนะครับ ซึ่งสำหรับลักษณะวิธีการบรรยายของทาง CPD Tutor เนี่ยเราก็จะเปิดสไลด์ PowerPoint อธิบายไปเรื่อยๆนะครับแล้วกรณีที่มีตัวอย่างเนี่ยเราก็จะอาจจะมีตัดภาพสลับเป็นการเขียนอธิบายเพิ่มเติมไปด้วยนะครับเพื่อให้ผู้เรียนทุกท่านเนี่ยได้เข้าใจเนื้อหามากที่สุดนะครับ นอกจากนี้เนี่ยในลักษณะการสอนของทาง CPD Tutor นะครับก็จะมีการเน้นตัวอย่างที่ ทำให้ผู้เรียนทุกท่านนั้นสามารถเอาไปปฏิบัติได้จริงนะครับก็คือเราจะไม่ได้สอนเพียงแค่เนื้อความหรือว่าบทความตามมาตรฐานการรายงานทางการเงินฉบับนี้นะครับแต่ว่าเราจะยังมีการยกตัวอย่างที่ชัดเจน ถูกต้องแล้วก็สามารถทำให้ผู้เรียนทุกท่านเนี่ยนำไปใช้งานแล้วก็นำไปปฏิบัติได้จริงนะครับ ทีนี้ต่อมานะครับเราลองมาดูในเรื่องของหัวข้อการบรรยาย กันก่อนดูนะครับ สำหรับหัวข้อการบรรยายนะครับหลักสูตรของ NPAE ที่ทาง CPD Tutor จัดทำมานั้นนะครับก็จะเป็นไปตามมาตรฐานการรายงานทางการเงินสำหรับกิจการที่ไม่มีส่วนได้เสียสาธารณะเลยนะครับ ซึ่ง ทาง CPD Tutor เนี่ยได้แบ่งหลักสูตรของ NPAE นั้นออกเป็น 2 หลักสูตรนะครับนั่นก็คือหลักสูตร NPAE 1 และหลักสูตร NPAE 2 สำหรับหลักสูตร NPAE 1 นั้นจะประกอบไปด้วยบทที่ 1 ถึงบทที่ 8 นะครับ